ใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดจากใจถึงใจ น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดด้วยรักและห่วงใย น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดจากใจถึงใจ น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดด้วยรักและห่วงใย น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดจากใจถึงใจ น้ำใจที่มีให้กันจากร้อยเป็นพันจากหมื่นเป็นแสน น้ำใจที่มีทั่วแดนคือสัญญาจากแฟนชาว bartersmart น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดด้วยรักและห่วงใย น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดจากใจถึงใจ น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดด้วยรักและห่วงใย น้ำใจที่กินไม่หมด สะอาดหมดจดจากใจถึงใจ น้ำใจที่มีให้กันเหมือนดังคำมันที่แสนอบอุ่น น้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รายการของรายการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะกับ Barter Smart นะคะแล้วก็ต้อนรับทุกท่านที่กำลังดู Facebook Live อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เรา on air ไลฟ์สดนะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นะคะสามารถดูได้ทั้ง2ช่องทางเลยค่ะ วันนี้เราจะได้มาพูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกสมาชิกนะคะที่เข้ามานะคะใน Barter Smart แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาคุยกันว่าที่มาที่ไปของการมารู้จัก Barter Smart เป็นยังไงบ้างนะคะเป็นธุรกิจที่เขาใหญ่นะคะจังหวัดนครราชสีมาใครที่ไปเที่ยวบ่อยๆนะคะก็น่าจะมีโอกาสไปลองใช้บริการกันนะคะใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้นะคะเรามี point มาแจกด้วย5รางวัลรางวัลละ 1,000 point นะคะเพียงแค่ เข้ามาดูใน Facebook Live นะคะแล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ออกไปในหน้า Facebook ของคุณนะคะตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะพิมพ์ข้อความเชิญชวนให้คนเข้ามาดูไลฟ์ในคืนนี้กันเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาประกาศผู้โชคดี5ท่านที่ได้รับรางวัลไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะแล้วก็ทักทายแขกรับเชิญของเราได้นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรามาเป็นคู่ค่ะแพ็คคู่เลยนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาใหญ่ Nature Retreat เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้ทั้งสองท่านมาเล่าให้ฟังว่าธุรกิจนี้เริ่มต้นมาได้ยังไงนะคะมีบริการอะไรบ้างและรู้จัก Barter Smart ได้ยังไงนะคะตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราทั้งสองท่านแล้วนะคะเป็นวิดีโอคอลค่ะต้อนรับคุณนิธิกรเพียมาและคุณพีรยาใจปินนะคะจากเขาใหญ่ Nature Retreat นะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะโอ้โหนี่มาแพ็คคู่เลยนี่อยู่ที่เขาใหญ่กันเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ต้องครับถูกต้องที่เขาใหญ่ Nature Retreat ครับ
นี่อากาศเป็นยังไงบ้างคะฝนตกหรือเปล่าคะ
อากาศวันนี้ฝนตกช่วงเช้าเย็นๆก็ทุกวันก็อยู่ประมาณ22 21นะทุกคืนค
โอ้โหอากาศดีเขาปากช่องเขาใหญ่นี่เขาบอกอากาศดีมากเลย
รับ
<laughs> ใช่ไหมคะอยากให้ทั้งสองท่านทักทายคนที่เข้ามาดูไลฟ์ในตอนนี้แล้วก็แนะนำตัวทั้งสองท่านหน่อยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็เป็นครับกับคุณปริยา
<laughs>
นะครับก็ได้ร่วมที่นี่ชื่อเล่นผมชื่อแก้วก็ได้ครับชื่อคุณตุ่น
คุณแก้วคุณตุล
ครับก็ครับก็จะง่ายง่ายขึ้น
ตุน ค่ะ ค่ะตุ่นค่ะสวัสดีค่ะตุ่นธีรยาใจปินรหัส3932นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองท่านนี้ใช้รหัสร่วมกันไหมคะหรือแยกกัน
ค่ะ
คนละรหัสครับคนละรหัส
อ๋อแบ่งเป็นสองรหัสเลย
อันใช่อันนี้เขาเพิ่งสมัครใหม่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณพิรยานี่รู้จัก Barter Smart ก่อนแล้วก็ถึงมาแนะนำให้
แนะนำ
คุณนิติกรรู้จักเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นะพูดถึงเขาใหญ่ Nature Retreat หน่อยนะคะเป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะเป็นที่พัก
ครับเป็นที่พักรีสอร์ทครับเป็นยังไม่อยากเรียกรีสอร์ทเป็นว่าเป็นคล้ายๆบ้านพักตากอากาศมาก
ตากอากาศ
ครับ
อ๋อนี่ดูดีเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าธุรกิจเรานี่ มีบริการอะไรบ้างคะที่เขาใหญ่ Nature Retreat มีห้องพักกี่ห้องมีบริการอะไรบ้าง
ครับห้องเราไม่เยอะครับมีประมาณ8หลังนะฮะเราใช้เป็นหลังเพราะว่าหลังหนึ่งเราคล้ายๆกับว่าเป็นมาพักผ่อนเป็นบ้านตากอากาศฉะนั้นเราสร้างกันมาที่ห่างกันหลังละ10
ค่ะ
เมตร
อืม
เพื่อให้เป็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
และระหว่างบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้บังไว้แล้วก็ไม่ให้เสียงนี้
อืม
ก็จะไม่ค่อยได้ยินเพราะโดยอาศัยว่า isolation โดยธรรมชาติ ต้นไม้ที่ปลูกก็จะเป็นต้นไม้หลายๆชนิดเป็นต้นไม้ในประวัติศาสตร์ไทยเป็นต้นไม้หอม
อืม ค่ะ
หรือก็มีสองส่วนส่วนนึงก็เป็นส่วนผลไม้นะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
Garden Home Villa นะครับที่ฝั่งหนึ่ง
อืม
เรียกว่าอีสาน อีสาน
อีสานโมเดิร์น
อีสาน modern style
อืม
เพราะคนอีสานก็ต้องมีอีสานติดไว้นิดๆนะ
อันนี้เลยค่ะภาพเนี้ยค่ะ
ภาพนี้แหละครับ
อันนี้หมายถึงว่าออกแบบ ลักษณะก็คือเราเรียกว่าเป็นอีสาน modern design อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีอะไรที่แตกต่างคะที่เอ้ยมันเอกลักษณ์เลยความเป็นอีสานที่ใส่เข้าไปในที่พักของเรา
ครับ ที่ใส่ในตรงนี้นี่เราคิดว่า modern อีสานเนี่ยจะไปเป็นอีสานแล้วคงไม่ได้เพราะว่าคงยังนึกถึงภาพอีสานจะต้องยกสูงข้างล่างมี
อ่า อ่า
ควายมีเป็ดมีไก่ทุกอย่างฉะนั้นนะก็เลย
มี ใช่ ยกสูงเนาะอืม
ยกสูงแล้วก็มีชานชาลาออกไปสำหรับทำกับข้าวอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วข้างล่างก็มีที่เก็บ storage มี ที่ตำข้าวมีอะไรต่างๆเราคิดว่า
อ๋อ
จะทำอย่างนั้นไม่ได้แต่
ค่ะ
โมเดิร์นก็เลยย่อลงมาในส่วนหนึ่งที่เป็นห้องพักนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ออกอีสานอีสานหลังคาเราก็ออกสไตล์อีสานนะครับ
อ๋อ เป็นสไตล์ประยุกต์เนาะ modern แต่ว่ายังมีกลิ่นอายความเป็นอีสานอยู่เนาะโอ้โหดูดีมากนะคะแล้วอันนี้เรามีบริการที่พักเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วมีบริการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ประยุกต์ ใช่ ต้องครับ อ๋อมีครับคือเราจะมีเนินอยู่ข้างบนเนี่ยครับว่าเขาเรียกว่า Vista Royal ชื่อฝรั่งนิดๆนะครับ
อืม ค่ะ
Vista Royal ก็นั่นหมายความว่ามีวิวสุดสายตา
อ่า
ซึ่งจะมากกว่าคำว่า panoramic นี่นะครับ
อืม
เนินนะครับอันนี้ก็จะมี หลายกิจกรรมครับเรามีพื้นที่ประมาณ100 ไร่นะครับ100 ไร่แล้วก็ส่วนที่เราจะมีทางเดินที่เราออกกำลังกาย ประมาณ1 กิโลกว่าประมาณ
อืม
1,200 เมตรสำหรับเดินขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะครับหรือว่านักปั่นก็ท้าทายเสือภูเขา
อืม
จะนักวิ่งหรือสำหรับคนมีอายุก็
ค่ะ
เดินสบายๆครับกิโล
อา
ครับ
โอ้โฮเรียกได้ว่าไปพักผ่อนกันทั้งครอบครัวได้เลยนะใครอยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไปสัมผัสกับธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาตินะคะเขาใหญ่
ได้เลยครับได้เลย
Nature Retreat นี่อยู่ส่วนไหนของเขาใหญ่คะมันกว้างมากเลยอันนี้อยู่ถ
ครับครับของผมอยู่
นนอะไรธนรัตน์หรือเปล่า
ครับไม่ใช่ครับแต่ก็เราออกจากทรัฐมาประมาณ30กว่ากิโลเมตรครับ ทางไปวังน้ำเขียวถนน3350ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
3052
อา
3052
ทางเขาใหญ่วังน้ำเขียวแต่เราอยู่ในเขตของปากช่อง
อ๋อ
เราเป็นแปลงสุดท้ายของปากช่องใช้คำว่า
อืม อืม
เป็นชายแดนของปากช่องซึ่งติดกับวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
ครับติดกันเลยฉะนั้นถนนทางที่เข้ามาก็ต้องมาทางถนนเข้ามาทางธนรัตน์แล้วเข้ามาทางสาย3052ผ่านทัสคานาผ่านคีรีมายาผ่านสวยงามเข้ามาตลอดเนี่ยนะครับก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับไม่ไกล
อ๋อ ค่ะ อืม อื ม อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่ชอบไปเที่ยว ที่พักเขาเรียกอะไรตากอากาศใกล้ชิดธรรมชาติ
ครับอากาศใช้ว่าตากอากาศเลยครับ
แล้ว แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะอยู่เขาใหญ่นี่เองก็ไปใช้บริการได้
ครับ
โอ้โฮดูดีมากเลยนะคะที่ผ่านมานี่มีลูกค้า Barter Smart ไปใช้บริการเยอะไหมคะ
สุดเยอะผิดปกตินะเนี่ย
<laughs>
วันนี้ก็มีค่ะ
วันนี้ก็มี4
โอ
เมื่อ
้
ห้อง
วานนี้ก็มีค่ะ
ส่วน
ค่ะ
วันธรรมดาเราก็จะได้ Barter Smart มาใช้บริการ
อ๋อค่ะโอ้โฮ
ค่อนข้างจะ ไม่เหงาค่อนข้างจะไม่เหงา
ไม่เหงาก็คือรับรองว่าไม่มีห้องว่างเลยยังไงก็มีคนเข้ามาพักเรื่อยๆ
<chuckles> <laughs>
ครับครับ
มีสมาชิก Barter Smart มาพักจะได้เต็มเนาะจะได้ไม่ว่าง
ครับครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะที่พักนี่มีเรตราคาเท่าไรบ้างคะ
ค่ะ
เรทราคาคุณตุล
เราของเราโปรโมชั่นให้ Barter Smart นะคะ2,500ค่ะ
โอ้โฮ
2,500 point ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสองท่านนะ
ได้บ้านหนึ่งหลัง
ได้บ้านหนึ่งหลังค่ะ
บ้านตากอากาศตรงหลังครับ
อื้อฮือ
ได้หนึ่งหลังค่ะสองท่านแต่ไม่รวมอาหารเช้าไม่รวมค่ะ
ค่ะ
อาหารมาสั่งทานที่นี่ได้ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วแต่เลือกจะทานมี
อืม
ค่ะค่ะ
แบบไหนก็มีแล้วแต่บางท่านก็อาจจะอยากทานเบาๆ
ค่ะ
ก็ว่าไปบางท่านอยากทานหนักๆก็ว่ากันไป
ใช่ มีหลายแบบข้าวต้มเอยมี
ครับมีหลายแบบ
American breakfast โอ้โฮมีหลากหลายใช่ไหมคะ
ครับของเราเป็น
โอ้เยี่ยมเลย <chuckles>
Canadian Breakfast ครับ
Canadian breakfast โอ้โ ฮ
Canadian Breakfast จะเป็น Breakfast Steak
อือฮึ
ที่เราใช้ Breakfast Steak ก็เนื่องจากว่าสมัยก่อนเราใช้ American Breakfast นะ
ค่ะ
ซึ่ง American Breakfast ก็มีไส้กรอกมีแฮมมีเบคอนเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะเขาก็ดีแต่เนื่องจากว่าเราซื้อมาต้องเป็นแพ็คใหญ่
ใช่ อา ค่ะ อา
แพ็คใหญ่หลายกิโลเนี่ยทีนี้เราเก็บไว้นานแล้วมันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะแขกห้องเราน้อยใช่ไหมถ้าซื้อทีน้อยมามันก็แพงแล้วซื้อแพ็คใหญ่มาฉะนั้นของพวกนี้เราเก็บไว้สักพักหนึ่งมันก็จะมียาง
ค่ะ อา
ผมก็เลยออกแบบไปว่าเราจะต้องหา สันคอหมูนี่มาตัดแต่งให้ดีแล้วก็ เป็นสเต็กตอนเช้านะครับสเต็ก
อื้อฮือ
ต้องมาลองนะคะ
ไข่ดาว มีไข่ดาว
คือ
<chuckles>
แปลกใหม่มาก เวลาที่เราไปพักโรงแรมที่พักที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่อาหารเช้าก็จะเป็น
ค่ะ
American breakfast เป็นข้าวต้มเป็นอาหารแบบง่ายๆเนาะแต่ว่าไม่เคยเจอที่ไหนที่เราจัด
อ่าฮะ
breakfast สไตล์แบบนี้เลยก็คือว่าเป็นสเต็ก
ครับ
ค่ะ
สไตล์ Canadian มาเลย
สลัดแล้วก็ต้องเป็นสลัดสดนะสลัดสดๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไข่ดาวแล้วก็ไข่ดาวสดๆมีน้ำผลไม้มี
อื ม
น้ำผลไม้คั้นสดสด
สดๆด้วยไม่มีการเอาหัวเชื้ออะไรมาผสมที่นี่คือ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะคั้นแยกกากสดสดเลยค่ะ
เน้นคุณภาพ โอ้โฮเยี่ยมมากเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่า
มาถึง ทุกคนมาถึงต้องว้าวค่ะ
ใช่ ต้องว้าวเออไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนแบบติดใจนะแล้วก็มีสมาชิก Barter หลายท่านที่บอกต่อหลายคนอยากจะไปลองพักที่นี่บ้างนะคะดีมากๆเลยโอ้โฮอะทีนี้อยากจะให้มาลองเล่าดีกว่าอยากให้คุณพิริยาเล่าดีกว่าเพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็รู้จัก
ค่ะ
Barter Smart มากกว่านะคะเพราะว่ามารู้จักก่อนเลยมารู้จัก Barter Smart ได้ยังไงคะ
ค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยรู้จักเพื่อนเขาก่อนค่ะ ตอนแรกเราไม่รู้จักเพื่อนเขามีโรงแรมอยู่ที่
อืม
ประจวบ เอ้ยชุมพร
ชุมพรอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็เออนึกขึ้นได้ว่าเรามีรีสอร์ทอยู่เขาใหญ่
อ
เขาก็เลยมาชักชืวนเราค่ะ
ม ค่ะ
เขาคล้ายๆกับว่าเขามาดูห้องเราเต็มไหมเอออันนี้ดีนะผมก็ไปดู
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ช่วงวันธรรมดาเราก็ต้องการอยากจะมีลูกค้าปกติเขาอยากจะเป็น weekend business
ค่ะ
เป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
อืม
นอกนั้นก็จะมีประปราย ก็ล
อ๋อ
องดูก็ไปสมัครเข้าไปสมัครก็มองเห็นว่าเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่และเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เข้าใจคือเข้าใจง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากคือซื้อ
อืม
นะมาพักผมเอา point ไปซื้อของของคุณก็มาพักแลกกันไป ก็รู้สึกว่าเป็นพื้นเป็นภาษาชาวบ้านที่ใช้กันก็เลยทำให้เราได้เข้าใจได้ง่ายไม่
ค่ะ อืมแล้วมันดีกับธุรกิจของเรายังไงบ้างคะในการเข้ามาใน
มีอะไร
Barter
นอกจากลูกค้าที่ใช้ barter แล้วเนี่ยเขาก็แนะนำคนที่ไม่มี barter มาใช้เงินสดกับเราได้
อ๋อ เหมือนมาบอกต่อเขาได้รู้จักที่พักของเราว่าเอ้ยมันดี
อันนี้คือ บอกไป คือเขาบอกมี
อ่ะ
แต่เขาไม่มี point ที่จะมาอย่างกลุ่ม หลายๆกลุ่มเขาบางทีก็มาเยอะเลยเขาบอกเขา
ค่ะ
point นะไม่มี point ทำไงไม่มี point ไม่ยากเงินสดผมว่างี้นะง่ายมาก
<chuckles>
ก็เราลดราคาพิเศษให้ในฐานะที่ว่า
ค่ะ อ๋อ
barter แนะนำมาอ้างคนนั้น
อื
อ้างชื่อคนนั้นคนนี้เราก็เอาไม่เป็นไร
ม ค่ะ
แต่
ก็ดีครับ
สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความรู้สึกนะคะพอได้มาเจอกลุ่ม Barter มันเหมือนพี่เหมือนน้องรู้สึกอบอุ่นนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อบอุ่นค่ะ
มาบางทีเขาก็เอาหอบข้าวหอบของมาเพิ่มค่าห้องอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกเอ้านึกว่ามาจ่ายเฉพาะค่าห้อง
เวลาค่ะ
หอบของด้วยเต็มท้ายรถมามีอะไร
<chuckles> เอาของมาฝากเหรอคะ
มาแลกกัน <chuckles>
มาแลก
อ๋อมีของมาแลกเผื่อสนใจโอ
มาแลก
ค่ะ
มีอะไรเผื่อ้ เราก็มีนั้นเอาไปเรามีสมมติเรามีหน้ามะม่วงแล้วก็มีมะม่วงเยอะใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อโอ้ยดี
มีอะไรมาแลกกันมันก็
ค่ะ
เป็นแบบพื้นบ้านอ่ะรู้สึก
อืมค่ะคือนอกจากที่เราจะแลกเปลี่ยนกันโดยไม่ใช้เงินสดแล้วอย่างอ่ะห้องพักเราก็ได้รับ point กลับมาใช่ไหมคะสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาว่าคนที่มาพักกับเราเนี่ยเขาก็มีของที่จะเอามาแลกกับเราเพิ่มเติมซึ่งบางทีของบางอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้
ใช่
point เลยด้วยซ้ำคือแลกกันเลยเห็นแล้วเออชอบ
จาก ข้าวจากอาหาร
ใช่ค่ะ
สนใจก็แลกกันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ยังเอาข้าวมา
กลับไปในรูปแบบดั้งเดิมจริง
เอาข้าวมาเอาจากทะเลก็เอาปลามา
ๆอ๋อ
จากทางเหนือก็ เอาแหนมเอาอะไรมาก็ทางอีสานก็เอาต่างๆมาก็รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
อาหารเราจะกินเนี่ยรู้สึกว่าจะครบเหมือนกันนะ
มีหลากหลายเนาะมีคนเอามา
ไม่ได้ชมมาด้วยนะไม่ได้ชมนะอันนี้พูดถึงความเป็นจริงนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรา
แลก <chuckles> เออมันคือเรื่องจริงนะคะเออก็คึกคักกว่าเดิม
ผมก็อย่างนี้ นี่ก็
ค่ะ
มาเสร็จปุ๊บเอ้ยดีแล้วก็ขอสั่งเพิ่มส่งไปให้แม่หน่อยที่นครพนมส่งไปญาติ
อืม
สั่งต่อก็
ค่ะ
ก็ดีก็ดี
เราได้ใช้ point อะค่ะ ได้ซื้อข้าวซื้อของก็สะดวกดีค่ะไม่ต้องไปเดินห้าง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ง่ายด้วย
เวลา ช่วงโควิดก็สั่งอย่างเดียวเลยค่ะ
<chuckles> ดีมากเลย
ค่ะ
ถ้าเทียบบรรยากาศก่อนที่เราจะ มารู้จัก Barter Smart เนาะบรรยากาศที่รีสอร์ทก่อนหน้านี้คนมาเยอะ เยอะเทียบเท่ากับตอนนี้ไหมคะ
ก็มาช่วง weekend และศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่วัน
อ๋อ
weekday เนี่ยจะไม่ค่อยมี
อืมอืม
เพราะในนั้นเรามีเข้ามาพักวันจันทร์ถึงวันพฤหัสใช่ไหม
พฤหัสค่ะค่ะ
จันทร์พฤหัสนะครับ barter แต่ถ้าว่าช่วงไหนที่เราว่างเราก็ให้นะไม่ใช่ไม่ให้แต่ว่า
อืมค่ะ
ช่วงเราต้องการเก็บเกี่ยวเงินสดไว้สักนิดนึง
อ๋อคือถ้าหากว่าไม่มีลูกค้าจาก
การใช้จ่ายหมุนเวียน
Barter วัน weekday เนาะวันจันทร์ถึงพฤหัสก็จะเงียบเลยใช่ไหมคะ
มีแต่ประปรายครับ
ก็มีบ้างค่ะมีอยู่ค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นต่าง
ไม่
อืม
ชาติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
บางทีต่างชาติก็มาอยู่นานหน่อย
อ๋อ
4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโหเยี่ยมเลยก็อย่างน้อยเราได้ลูกค้าเพิ่มเนาะได้ลูกค้าเพิ่ม
พอได้บัตรมา ไม่ได้ มาฟิลฟูลมาฟิลและฟิลฟูลไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ฟิลฟูอ่าฮะ
ฟิลฟูล
แล้วก็บอกต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเป็น Barter Smart มานานเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะ2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี
พันเพิ่มนะสาม
อืม
3,000 กว่าค่ะค่ะ
สามอะไร
ค่ะ
3,000
สามอะไร
รหัส
3932
สามเก้า
ตอนนี้ก็
อ๋อ
ตอนนี้ก็เจ็ดไปแล้วนี่
เสร็จแล้วนี่ก็ลูกค้า
ฮะ อันนี้ก็ลูกค้า
อ้าว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ลูกค้า
นี่ลูกค้ามาทานข้าว
อันนั้นลูกค้ามาคุยหน่อยสิ
เชิญเชิญเนี่ยกำลังไลฟ์
ขอเชิญเชิญน้อง
มาได้
on air อยู่
ปุ้มหน่อย
ค่ะ
นะมาน้องปุ้ม
ลูกค้า Barter เหรอคะอันนี้
ใช่ให้ค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่มา
นี่
say hello นิดนึง
สด ได้เห็นบรรยากาศแล้วว่าตอนนี้ลูกค้า
ใช่
Barter นี่ไปใช้บริการอยู่นะคะทุกคน
ใช่ ใช่เพิ่งทานข้าวเสร็จค่ะ เพิ่งทานข้าวเสร็จ
อ๋อพักกี่คืนคะเนี่ยพักกี่คืน
พัก2 คืนค่ะ
โอ้โห
เชิญค่ะน้องปุ้มเชิญค่ะเชิญ
แหมคุยได้มาด้านหลังได้นะคะด้านหลังทั้งสองท่านได้ค่ะด้านหลังทั้งสองท่าน ชื่ออะไรคะ
ค่ะปุ้มค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ อบอุ่นมากเลยชื่อคุณเลยนะคะ
ปุ้มค่ะปุ้มปอปาค่ะ
คุณปุ้มอ๋อนี่คุณปุ้มมาพักกี่คืนคะ2
ใช่ วันนี้
คืนเหรอคะ
สองคืนค่ะพอดีวันนี้เพิ่งมาถึงเลย
อ๋อ โอ้โหไหนเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามาพักนี่เราจ่าย point 100% ไม่มีเงินสดเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะพอดีปุ้มก็เพิ่งเข้ามาเป็นสมัครเป็น member ของ Barter Smart ด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ได้รับคำแนะนำจากทางพี่ตูนแล้วก็ได้นำคำแนะนำจากทางคุณเจ
ค่ะ
รุ่นพี่ที่แนะนำให้รู้จัก
อา
Barter Smart ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วก็ดีมากๆเลยพี่ตุ่นก็ดูแลดีมากๆเลย
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ที่พักน่ารักมากเลยค่ะ
รู้ ค่ะนี่คือมาเขาใหญ่นี่ปกติเรามาเราก็จะจ่ายเป็นเงินสดอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจ่าย point ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ก็ยอดเยี่ยมเลย
ตอนแรกก็ยังไม่ชินเนาะตอนแรกก็ยังคิดว่าแบบเออเหมือนใช้ยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือง่ายมากเหมือนโอนเงินผ่านแบบ
อืม
mobile banking เลยค่ะ
ค่ะแล้วทางแล้วทางเจ้าของทั้งสองท่านก็คือดูแลดีเหมือนลูกค้าทั่วไปเลย
ง่ายๆเท่านั้นเองเลย น่ารัก มาก น่ารักมากๆเลยค่ะนี่เพิ่งทานรับประทานอาหารเสร็จ
เออ ค่ะ <chuckles> ค่ะอันนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่คะคุณปุ้ม
อ่าปุ้มทำธุรกิจตกแต่งภายในอะค่ะ
อ๋อ มีลูกค้าจากใน Barter ด้วยใช่ไหมคะ
เออปุ้มเพิ่งได้เข้ามาร่วมกลุ่มได้แค่อาทิตย์เดียวเองอะค่ะ
อ๋อ อาทิตย์เดียวโอ้โห
ใช่
อาทิตย์เดียวแล้วก็สมัครสมาชิกไปได้ point กลับมาแล้วก็เอา point เนี่ยมาลองใช้ดูเนาะมาพักผ่อนกับครอบครัว
ใช่ ใช่
นะคะโอ้โหนี่ก็เป็นเสียงจริงนะคะภาพจริงเสียงจริงบรรยากาศสดจริงๆเลยนะคะจากคนที่มาพักที่เขาใหญ่
ใช่ ค่ะ
Nature Retreat นะคะขอบคุณคุณปุ้มมากเลย
แนะนำมากๆเลยค่ะ
แนะนำนะคะใครสนใจมาได้มาใช้ point ได้
ใช่ที่พักน่ารักอาหารอร่อยเจ้าของน่ารักที่สุด
โอเค โอเค ต้องลองไปบ้างแหละขอบคุณนะคะคุณปุ้ม
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะโอ้โห นี่คือต้องบอกว่าเป็นการคุยกันแบบสดๆนะคะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสดๆนะคะการมาใช้บริการของลูกค้าจาก Barter จริงๆนะคะน่ารักมากเลยเราดูแล
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เจอกันค่ะ หมด ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมือนคนในครอบครัวเลยนะใช่ไหมคะ
สวัสดี ค่ะ
<laughs> เออ
ต้น ครับบรรยากาศสดก็เพราะว่าลูกค้าผู้ทานข้าวแล้วก็ต้นไม้
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ดี
<laughs> ค่ะก็ตอนนี้เรามาเป็นสมาชิก Barter ได้3ปีเนาะแล้วก็เราก็ได้สัมผัสแล้วว่าการเข้ามาอยู่ใน Barter เนี่ยมันอบอุ่นนะคะแล้วก็มันดีกับธุรกิจเรายังไงมันทำให้มีลูกค้าบอกต่อได้ลูกค้าใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะได้ลูกค้าที่จ่ายทั้งเงินสดแล้วก็ได้ทั้ง
ใช่ค่ะ
point ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีการ
ค่ะ
บอกต่อเรื่องของ Barter Smart ให้คนอื่นเนี่ยได้รู้จักบ้างไหมคะหรือคนที่ทำธุรกิจที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีค่ะมีบอกอยู่นะคะแต่ว่า <chuckles> มีบอกค่ะมีบอกอยู่
คือทางคุณจุนเขายังไม่ การเชิญชวนยังไม่ อร่อยใช่ขาดพริกกับขาดเกลือไปนิดหน่อย
<laughs>
<laughs>
ต้องมี
ต้องใช้เวลา
ครับ
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
แต่เขามาเห็นเราเขาก็
ใช่แต่อย่างเราเนี่ยตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเราแอบรู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะ Barter Smart จะใช้ได้จริงไหมความรู้สึกก่อนกับหลังจากสมัครมันแตกต่างกันไหมคะ
ใช่ค่ะแอบรู้สึกอยู่ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อา ค่ะ
อันนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าข่าวเข้ามาก็หลายรูปแบบของคล้ายๆกันทางซ้ายคล้ายๆกัน
อา อืม
เราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรแต่ก็ได้แค่สังเกตดูนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มามองเห็นว่าการที่ได้ไปฟัง
อืม
ท่านผู้พันบาเทอร์แล้วก็หลายๆคนท่านวิทยากรได้ฟังก็รู้สึกอินเข้าไปทีละนิดทีละนิด นะครับหลายเรื่องก็รู้สึกสบายใจก็ไม่ได้เป็นห
ค่ะ อืม่
วงในเรื่องนี้
อืม
ก็มีแต่พูดอย่างเดียวโอ๊ยเรามี point ไม่ได้ไปใช้เลยเยอะแยะเลยไปใช้ระวังกันไหมอะไรพวกนี้นะจะมี
<laughs>
อย่างกรุงเทพนี่ก็วันไหนไม่ไปนอนบ้านในกรุงเทพก็ไปนอนที่พักโรงแรมกินอาหาร
ค่ะ อ๋อ
ก็ไปเชียงรายไปธุรกิจที่เชียงรายก็ไปใช้พักอยู่ 5-6 คืน
อืมอืม
ไปทำธุรกิจ
อืม
ก็ใช้ได้
ค่ะ ก็ใช้ได้นะ
ก็รู้สึกว่าใช้ได้จริงโอเคแล้วก็ไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะว่า
อืม
เวลาเราไปอันนี้ brother เราเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือไม่เหมือนทำธุรกิจอะไปถึงโอนแล้วยังโอนแล้วจบ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ค่ะเราก็ได้เพื่อนใหม่เป็นคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันด้วยได้รู้จักคน
ไม่
ค่ะ
เยอะขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะหลายท่านที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพอ ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่พอเราได้มาลองใช้จริงๆเนี่ยก็อาจจะได้รู้สึกเหมือนทั้งสองท่านว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็มันง่ายกว่าที่คิดมันดีกับธุรกิจเรามากกว่าที่คิดด้วย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะค่ะมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ไหมคนที่อาจจะยังไม่ได้สมัครเข้ามาแล้วก็เอ๊ะมาฟังทั้งสองท่านแล้วก็ยังลังเลอยู่ยังสงสัยอยู่อย่างเงี้ยจะบอกอะไรพวกเขาคะ
โอ้ไม่ต้องลังเลหรอกครับ
<chuckles>
แต่ก่อนผมลังเลมาเยอะแล้วตอนนี้ผมไม่ลังเลอันนี้ไม่ใช่ว่าผมจะมาเชิญชวนด้วยนะอันนี้พูดด้วยตัวเองที่ได้สัมผัสอยู่
<chuckles> จากประสบการณ์จริงค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ใครมาก็แนะนำกันหมดว่าเข้าไปตรงนู้นตรงนี้เอาดูจะซื้ออะไรก็ผมก็เอาสั่งให้อย่างหลายๆที่นี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ทำให้เราคิดว่าการพัฒนาในจุดนี้
ค่ะ
ดีมีการ organize ที่ดี well organized
อ่าฮะ
พอสมควรนะครับปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ yes กับใครง่ายๆไม่ง่ายเลยง่าย
อ๋อ เราต้องคิดเยอะก่อนเราก็ต้องดูว่ามันมีสมเหตุสมผลไหมปกติแล้วอ่า
คือปกติแล้วปฏิเสธเลย ปกติผมคน negative เรื่องพวกนี้
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ไม่เชื่ออะไรง่ายครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยนะคะใครที่สนใจ
<chuckles>
ที่มองหาธุรกิจใหม่ ที่ไม่ต้องใช้เงินสดง่ายๆ
อืม อืม
มีของมาแลกของดีมากเลยค่ะ
ครับ
เชิญชวนเลยค่ะเชิญชวนทุกคน
อืม เป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักธุรกิจนะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนที่เข้ามาแล้วเราจะได้เอาของมาแลกเปลี่ยนกันของค้างสต็อกหรือถ้าเป็นห้องพักโรงแรมแบบทั้งสองท่านนี้ก็คือถ้ามันว่างเราก็เอามาให้สมาชิกได้มาพักแล้วก็รับ point กลับไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะใครที่ทำโรงแรมอยู่นี่แนะนำเลยค่ะดีมากเลยค่ะเป็นรายรับได้รายรับเพิ่มขึ้น ค่ะโดยที่
อีกกระเป๋าหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่มีของค้างสต็อกนี่ก็ใช่เลยค่ะ มันใช่เลยค่ะ
แต่ก็ มีอย่างหนึ่งนะที่ว่า คนที่มาพักนี่เขาก็แนะนำคนอื่นมาใช้เงินสดกับเรานะ ผมชอบใจมากตรงนี้แหละโอเค
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
ได้ลูกค้าเพิ่มลูกค้าเงินสดเพิ่มอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเราเรียกว่าเออ
ค่ะเขาจะไปบอกต่อค่ะแล้วก็มีคนมาแล้วตัวเขาเองก็กลายเป็นลูกค้าประจำแล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนกลับมาบ้านเลยเหมือนบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะสบายใจเนาะ
ค่ะเชิญนะคะ เชิญพิธีกรมานะคะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปบ้างนะคะน่าไปมากเลยดูจากบรรยากาศ
ค่ะ มาเลยค่ะอัน ค่ะ ค่ะวันนี้น้องน้องเขาก็พาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาค่ะ
<chuckles> โอ้น่ารักมากก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นครอบครัวใช่ไหมคะเวลาไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าไปพักนะคะ
ใช่ค่ะเวลาลูกสาวหรือพาครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่มานี่จะติดใจหมดเลยค่ะ
อืม <chuckles>
ว่าที่นี่บรรยากาศคือจะมีต้นไม้เยอะ ค่ะดอกไม้ต้นไม้
ค่ะ
ไม้หอมอะไรพวกนี้จะถูกใจกับสว
ค่ะอากาศสดชื่นเดี๋ยวเชื่อว่าวันนี้คนดูไลฟ์หลายคนเนาะก็น่าจะมีคนอยากจะจองที่พักที่เขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
Nature Retreat เพิ่มขึ้นนะคะยังไงเดี๋ยวรอตั้งรับเอาไว้เลยนะคะน่าจะมีคน
ยินดีนะคะค่ะ ยินดี
ไปจองที่พักกันเต็มเลยน่าจะมีทั้งเงินสดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
point นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์การสมัครเป็นสมาชิก
ดีเลย ขอบคุณนะคะ
Barter Smart แล้วก็การเข้ามาใช้ point นะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ดีกับธุรกิจของเรายังไงบ้างขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณนิติกรนะคะคุณพีรยานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ะขอบค่ะสวัสดีค่ะ
เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะช่วยกันบริหารธุรกิจนะคะที่พักบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่นะคะแล้วก็ดูจากภาพแล้วบรรยากาศน่าไปพักมากๆเลยแล้วประทับใจมากเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเพิ่มเติมนะคะเป็นแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งที่เป็นสมาชิก Barter Smart แบบสดๆร้อนๆนะคะเพียงแค่สัปดาห์เดียวแล้วก็ได้มีโอกาสลองใช้ point นะคะคือไปพักที่เขาใหญ่ Nature Retreat แบบนี้นะคะก็เป็นอะไรที่การันตีให้เราเห็นแล้วนะคะว่า point ของเราถ้าเรามีในมือสามารถเอาไปใช้ได้จริงและเอาไปใช้ได้หลากหลายด้วยนะคะเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงแรมที่พักหลายที่เขายินดีรับ point 100% นะคะเพราะฉะนั้นก็หมดข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ point จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะยังไงก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะสำหรับ Barter Smart นะคะแน่นอนว่ามีประโยชน์กับคุณแน่นอนโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะที่มีสินค้านะคะเยอะนะคะในสต็อกรวมถึงห้องพักต่างๆนะคะที่อยากจะปล่อยให้มีคนเข้ามาพักนะคะก็ดีมากมีการบอกต่อด้วยนะคะมีลูกค้าใหม่ๆมารู้จักเรามากขึ้นแล้วก็อาจจะได้ลูกค้าที่จ่ายเงินสดเข้ามาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก่อนลากันไปขอประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะสำหรับงานดีๆนะคะสำหรับงานบล็อกเชนเปลี่ยนโลกค่ะที่ทาง Barter Smart จะจัดขึ้นนะคะในวันพุธที่ 24 มิถุนายนนี้บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะที่โรงแรมทาราแกรนด์รังสิตนะคะปทุมธานีค่ะงานนี้จะได้ฟังความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเรื่องของเงินดิจิตอลนะคะก็หัวข้อคือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกการเงินไล่ล่าเราจะได้พบกับอาจารย์ฝนนรินทร์ฤทธิ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชนและได้พบกับผู้พันบาเทอร์ด้วยใครสนใจลงทะเบียนได้นะคะในเพจของเรานะคะรวมถึงใน Telegram ด้วยนะคะก็มีลิงก์ค่ะงานนี้ฟรีนะคะใครสนใจก็รีบสมัครเลยเดี๋ยวเต็มนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับปรินได้ใหม่ในวันจันทร์ 2 ทุ่มตรงนะคะส่วนเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีรายการดีๆที่จะมาไลฟ์ให้ได้ติดตามกันผ่านทางเพจของ Barter Smart 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะก็วันนี้ปรินลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่าง ถ้าหากคุณเลือกได้ระหว่างจ่ายด้วยเงินสด กับจ่ายด้วยสินค้าและบริการของคุณ คุณจะจ่ายด้วยอะไร และวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแอปพลิเคชัน รวบรวมคนที่คิดเหมือนกันมาจอยธุรกิจร่วมกัน และช่วยให้เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ เราเอาแนวความคิด barter การแลกเปลี่ยนสินค้ามาบวกกับสมาร์ทโฟน เป็น Barter Smart เรามาสร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนและการแบ่งปันร่วมกัน Barter Smart ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์ ระหว่างสมาชิกกับสมาชิก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโหลดแอปพลิเคชัน Barter Smart